โอ้ช่วงนี้คุณแม่สวยมากขึ้นนะครับแสดงว่ามีสิ่งที่ดีๆแน่เลย
ชู่ไปเป็นหมอดูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแหมแต่พูดอีกก็ดีนะคุณแม่ชอบคุณแม่สวยใช่ไหมคุณแม่ดูดีอ่ะพูดอีกพูดอีก
คุณแม่โอนเข้าบัญชีผมเลยครับ
อ่ะพูดว่าอะไรนะ สะเดาะเคราะห์ โอ้ยให้โอนเข้าบัญชีโถลูกมุกนี้อย่ามาใช้กับแม่เลยนะไอ้พวกเป็นแบบ call center พวกสแกมเมอร์พวกหลอกลวงพวกนี้ตอนนี้เขากำลังปราบปรามแม่นะไม่หลงกลง่ายๆหรอกไม่มีทางแล้วช่วงนี้บอกเลยใจไม่อยากจะทำบุญอยากจะทำทาน
อ๋อไม่เป็นไรเลยคุณแม่ผมมีหลายโปรเจกต์มากอะอะโปรเจกต์อันแรกนะครับโคนมครับช่วยคนนมคอนมคน
ช่วยไถ่ชีวิตโคนม
ใช่
<laughs> ไม่ทำไม่ได้หมายถึงทำทานอย่างนั้นทำทานหมายถึงให้เชฟเขาหาทำอะไรอร่อยอร่อยให้เราทานอุ้ยลูกแล้วเชฟร้านนี้ฝีมือดีมากอาหารเขาอร่อยมากเลยลูกพร้อมไหม ถ้าพร้อมไปหาให้เขาทำทานกันเถอะเอ้ยไปลูกไป สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช ประกบเลยชู่นี่ไงเชฟอยู่แล้วบอกคุณผู้ชมเลยเราไม่ต้องขับรถไปไหนไกลนะคะมาที่นี่ Mana Garden Cafe and Restaurant ค่ะมาถึงนะคะเราจะเจอบรรยากาศร้านที่แบบโอ้โห ชิลและสบายมากและคนสำคัญพระเอกของเราแท้แนวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่แม่เล่าให้ฟังว่าเชฟเนี่ยฝีมือดีมากแล้วร้านสวยมากเชฟเบล
เชฟเบล
เป็นเชฟแบบสั่งตรงมาจากออสเตรเลีย
โอ้เมืองไหนครับ
ครับผม อยู่ซิดนีย์ครับ
ที่นู่นเป็นเรียนทำอาหารเหรอครับ
<laughs> ตอนแรกไปเรียนครับผมไปเรียนเสร็จปุ๊บก็มีโอกาสได้ไปทำงานเป็นเชฟครับผมก็เลยทำงานยาว สิบสอง
โอ
ปีเลย้ผม
ทำอาหารอะไรบ้างคะอยู่ที่นู่นเป็นร้านอาหารไทยหรือว่า
ก็เริ่มแรกก็อยู่เป็นอาหารไทยครับผมเป็นร้านอาหารไทยเสร็จปุ๊บก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆแล้วก็ไปเก็บประสบการณ์ร้านอาหารจีนอาหารมาเลได้ไปอยู่ร้านอาหารฝรั่งเป็นพวกคาสายคาเฟ่ครับเป็นพวก brunch แล้วก็ได้ไปอยู่พวกร้าน fine dining เป็นร้านระดับระดับมิชลินของที่นู่นครับผม
ไม่ต้องบอกว่าอย่างนี้คือคนเนี่ยใฝ่ฝันเนี่ยอยากจะไปทำงานเมืองนอกอยากจะแบบเนี้ยนะคะมีประสบการณ์ชีวิตอย่างเงี้ยมันง่ายไหม
อันนี้จะเป็น avocado toast นะครับเราจะใช้ตัวพวก ingredient ที่มาจากพื้นถิ่นของเราก็คือแบบเป็นขนุนส้มโอมะเขือเทศราชินีเป็นต้นครับ
ลักษณะอาหารอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ก็เหมือนเป็นคล้ายๆ fusion food ครับ
Fusion food
ใช่ก็เหมือน Western กับ Eastern มาผสมกันแล้วก็คอนเซปต์เราก็เป็นอาหาร Western ก็คืออาหารฝรั่งแต่เราใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นของเรา
เฮ้ยแต่อยากรู้ว่าร้านมานาคือแบบมานาแบบมาจากไหนแบบคอนเซปต์อะไรอะครับ
พอดีเราเป็นคริสเตียน
อ่า
เราก็เลยเอาชื่อจากพระคัมภีร์มานาเนี่ยมันเป็นเหมือนว่าอาหารที่พระเจ้าประทานให้ ก็คือเป็นอาหารจากสวรรค์นั่นเอง
ค่ะ คุณผู้ชมคือร้านเขาเนี่ยนะคะ บอกว่าบริเวณกว้างใหญ่แล้วพอบอกคอนเซปต์ว่าเป็นชาวคริสเตียนเนี่ยเลยมองเลยว่าซุ้มหน้าต่างเนี่ยเหมือนโบสถ์ใช่
เออ
ครับมีส่วนครับผม
ไหมคะ มีส่วนด้วยเนาะแต่ว่าสวยโปร่งตา
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะได้กินนี่เมนูตรงนี้อย่างที่บอกนะคะ หลายๆเมนูที่ร้านนี้นี่มีลักษณะเป็นไทย twist ไหมฮะ
ใช่ครับก็ส่วนมากจะเป็นอาหารฝรั่งครับแต่เราก็มีอาหารไทยด้วยแล้วก็เราก็ใช้วัสดุของฝรั่งของไทยมาผสมผสานกัน
อืม
โอ้โห
โอเคเลยครับ เฮ้ยแต่ก่อนเราชิมอะอยากรู้ว่าทำไมพี่มาทำงานที่เมืองไทยแบบ
พอดีช่วงหลังโควิดอะครับก็เริ่มเบื่อชีวิตที่นู่นแล้วก็เลยกลับมาคิดถึงครอบครัวก็ว่าได้ครับ
อืมเป็นห่วง
ใช่ครับกลับมาก็เลยลองมาหาประสบการณ์ที่เมืองไทยสัก
มาครับ
สองสาม ปีครับผมพอเรารู้ก็เลยลองมาเปิดร้านของตัวเองครับ
ร้านที่ได้ทำที่เป็นบอกว่าเขามีมิชลินนะนะฮะ
ครับ
คือที่นี่หรือว่าที่ออสเตรเลียฮะ
อ๋อที่ออสเตรเลียครับผม
อ๋อที่ออสเตรเลียเลยเหรอเป็นอาหารแนวไหนฮะ
ใช่ เป็น fine dining ครับผม
อ๋อเป็น fine dining แล้วมานาของเรานี่ไม่ทำ
ใช่
fine dining ด้วยเหรอฮะ
fine dining นี่มันต้นทุนค่อนข้างสูงแล้วก็แบบกลุ่มลูกค้าค่อนข้างจำกัดเราอยากเปิดร้านอาหารที่ครอบครัวสามารถมาได้ตลอดอยากให้เป็นอะไรที่ทานง่ายมากกว่า
แต่กลิ่นอายหรือความอร่อยก็ระดับ fine dining ใช่ไหมเอ้
ครับผม
ยมันถึงจะบอกว่าอร่อยคุ้มค่า
แต่
ครับ
ขอดูเลยนะฮะเมนูนี้ชื่ออะไรฮะ
ได้ครับ เป็นอะโวคาโด toast ครับผม
อะโวคาโด toast
อืม
ใส่ขนุนค่ะ
อันนี้นะครับเป็นซอสโยเกิร์ตครับโยเกิร์ตเราผสมไข่ผำ
อ๋อไข่ผำ
ใช่ครับ
superfood
ใช่ครับผมต่อไปก็เป็นอะโวคาโดครับผมจะเป็นอะโวคาโดอ่า chunky จะเป็นอะโวคาโดบดแล้วก็เป็นไข่ครับผม
เพส อ๋อไข่
เป็นไข่ไข่ดาวน้ำครับผม
อุ้ยไข่ดาวน้ำ
ต่อไปก็จะเป็นพวกอ่าหอมแดงครับต่อไปก็เป็นขนุนครับ
ขนุนนี่เชฟคิดเองเหรอจ๊ะเนี่ย
ครับผมครับแล้วก็เป็นมะเขือเทศ ราชินีครับผมแล้วก็เป็น ส้มโอครับส้มโอนี่เป็นส้มโอของสามพรานนะครับนครชัยศรี
โอ้โหจากนั้น
อันนั้นก็เป็นตัวผัก watercress ครับเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยแล้วครับผมก็
โอ้โหน่าทานมาก
เวลาเสิร์ฟก็ปิดฝาอันนี้แนะนำให้
ครับต้อง
คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับแล้วก็ใช้ขนมปังเนี่ย dip กินได้เลย
ดิฟ
โอ้
ดูดีมาก
ครับผม
คนแล้วครับอุ้ยอันนี้คนแล้วก็แบบเปลี่ยนสีเลยนะแบบนี้เขียว
เลยอ่ะ
ใช่ครับมันจะสีเขียวจากอะโวคาโดครับผม
เขียว สีสวยขึ้น
ต้องมีผัก watercress ด้วย
ครับ
จะได้เป็นไฟเบอร์
หอมมากหวานแล้วก็ texture แบบ smooth มากเลยอ่ะ
แล้ว healthy มากที่สำคัญนะเขาใส่ superfood อะไรดีๆเข้าไปที่เป็นของไทยนะ
อืม
ครับ
อยากชิมเยอะกว่านี้แล้วก็อยากชิมเมนูอยากดูความสร้างสรรค์ของเชฟนะฮะเชฟขาพาพี่ไปกินต่อเถอะค่ะ
ชิมกันนึง
ได้ครับ
ปล่อยลูกมันไป
ได้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกินหมดอันนี้แล้วก็ตามไปแม่
ตามตัวใครตัวมัน เชฟไปเชฟกินไปเถอะลูกนะ ไม่ได้ทิ้งลูกไปไหนเห็นไหมแม่กับเชฟไปถึงปุ๊บเชฟพามาตั้งโต๊ะเลยตรงหน้าเราเนี่ยเป็นอาหารประเภทอะไรคะ
เป็นอาหาร western ครับก็เป็นอาหารฝรั่งของบ้านเราเนี่ยนะครับจะมีทั้งอเมริกันมีทั้งอิตาเลียน
โอ
ผสมกันครั้บผม
เราควรจะเริ่มจากอะไรก่อนดีคะเชฟเบล
เริ่มจากสลัดเลยก็ได้ครับ
สลัดนะ
จานนี้ชื่อมานาสลัดนะครับมี watercress มีแตงกวา มี radish แครอทลูกเดือยถั่วแดงอะโวคาโดเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมี asparagus แล้วก็ grilled แซลมอนครับผมซอสก็จะเป็นซอสยูสุครับผม
เวลาเรากินสลัดที่เนี่ยไม่ได้ได้แค่ความสดชื่นหรือความอร่อยนะแต่มันเป็นมิติของอาหารที่อร่อยอร่อยถึงรสน่ะคำนี้ดีกว่าไปต่ออะไรดีฮะ
ครับ
อืม
ต่อไปเป็นสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนครับสปาเกตตี้ตัวนี้เราใช้น้ำมันพริกเผาครับที่เราคั่วเองเราใช้พริกสามชนิดครับเป็นพริกบางช้างพริกขี้หนูแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงก็เราจะโรยด้วยเกล็ดของเบคอนเสิร์ฟคู่กับไส้กรอกเยอรมันครับผม
พูดแต่นี่หอมแบบชีสมากเลยนะแบบ
ครับผม
ผมเนี่ยผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยแบบหอมเลยอะโอ้โห
หอมเด่นมากเลยนะคะก็คือความเป็น smoke ของไม่รู้ว่าเบคอนหรือไส้กรอกอ่ะกลิ่นแบบรู้เลยว่าแบบทำ smoke เองอ่ะพูดถึงความเผ็ดของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบเผ็ดมีมิติอ่ะ
อันที่ผมชอบคือแบบมีพริกไทยแบบเต็มเส้นอย่างนี้เลยอะครับ
ใช่ครับ
ไม่สงสัยเลยทำไมเมนูสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนถึงขายดีอย่างนี้เนาะอร่อยมากเอาเมนูต่อไปค่ะ
สเต็กจานนี้เป็นตัวส่วนสะโพกครับเป็น roast beef จะมีความเข้มข้นของเนื้อแดงสูงได้เคี้ยวหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เหนียวเราทานคู่กับพริกโคโชเป็นพริกดองญี่ปุ่นครับแล้วก็ทานคู่กับมันฝรั่ง wedges ครับผม
วิธีทานคือเชฟแนะนำว่าให้จิ้มกับพริกนี้
ใช่ครับเป็นพริกโคโชครับพริกดองญี่ปุ่น
ไม่ได้อันนี้อร่อยมากอันนี้ทำไมแบบผมกินสเต็กใช่ไหมปกติก็แบบรสชาติแบบกลิ่นมีแต่แบบอาสเต็กกับเนื้อใช่ไหมอันนี้ผมกินก็แบบรู้สึกแบบเค็มๆแล้วก็แบบมีหลายรสชาติมากอ่ะมีเผ็ดด้วย
ครับ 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 ฮะ
ตอนแรกนี่บอกว่ามีความเป็นเนื้อแดงสูงอ่ะ
ครับผม
กลัวมากว่ากัดไปแล้วเลือดกลบปาก
<laughs>
แต่ไม่ใช่เลยค่ะความเป็นเนื้อแดงที่เราเห็นเนี่ยมันทำให้เนื้อนุ่มแล้วไม่ได้รู้สึกว่ากัดแล้วเป็นเลือดนะไม่รู้เขาทำยังไงแล้วราคาสูงไหมฮะจานนี้
โอ้ ครับ
อาจานนี้ไม่สูงครับประมาณห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้น
อ่าลูกกินต่อได้เลยแม่เลี้ยงใจคิดว่าเป็นพันแน่เลยนะ
ไม่ถึงครับ
อืม
โอเคครับต่อไปจะเป็นพิซซ่าแฮม rocket burrata นะครับเราจะเสิร์ฟคู่กับชีส burrata แล้วก็เป็น smoked ham ครับด้านล่างจะเป็นผัก rocket พิซซ่าเราเคยเป็นพิซซ่าสไตล์นโปเลียนนะครับเป็นแป้งหมักเราจะใช้วิธีการหมักจากยีสต์ธรรมชาติเป็นการหมักสามวันขอบของพิซซ่านี่จะเป็นขอบนุ่มฟูต่างจากพิซซ่าที่คนไทยนิยมก็คือจะเป็นแบบบางกรอบ
อืมนี่เหมือนใส่มัสตาร์ดอะไรลงไปด้วยเนาะ
อ๋อนิดหน่อยครับ
มันจะมีความหอม
ใช่ครับ
อืม
อืม
แป้งมากเลย
พิซซ่าถาดนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ห้าร้อยเก้าสิบครับผม
อ๋อคุณผู้ชมค่ะราคาจับต้องได้ทุกอย่างเลยเนาะก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นอาหาร western หรือว่าเป็นอาหารตะวันตกเนี่ยการันตีได้เพราะเชฟเบลนำเข้ามาจากต่างประเทศอยู่แล้วแต่ก็อยากรู้ฝีมืออาหารไทยเหมือนกันนะ
ได้เลยครับ
กลัวไหมฮะอาหารไทย
ตื่นเต้น
ต้องลองชิมครับผม
หรอเดี๋ยวเรามารอชิมกันนะคะเบรกหน้าเป็นอาหารไทยฝีมือเชฟเบลจาก Mana Garden Cafe and Restaurant ค่ะ ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว
ใหญ่มากๆกับร้านนี้คุณท็อปขา
เฮียเต๋าเขาไม่ธรรมดาเต๋าลุยสวนเนี่ยโอ้โหแต่ไม่ธรรมดาลูกชิ้นหมูเขานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม้ใหญ่บึ้มขนาดนี้ค่ะไม้เยอะใหญ่ๆเท่าไหร่ลูก
ไม่ผสมแป้ง
อันนี้ไม้ละห้าสิบบาท
นี่ค่ะแบบนี้แบบแบบธรรมดาก็มีนะคะแบบ
อันนี้ไม้ละสิบบาท
อัน อันนี้จัมโบ้
ไม่มีหน้าร้านนะขายตามงานแฟร์เท่านั้น
เออแล้วของเขานะคะมีโปรโมชั่นนะคะซื้อสิบไม้แถมฟรีหนึ่งไม้ด้วยบอกของเขาเนี่ยน้ำจิ้มก็อร่อยมากๆเลยนะคะไม่ใช่แค่นั้นคุณท็อปขา
นี่ไงเต็มมือนี่ยังไม่ถึงเลยนะ
มีอะไรบ้างมีเอ็นหมู หมูล้วนแล้วก็มีอะไรคุณท็อปหมูไม่พริกไก่
หมูไม่มีไข่มีจัมโบ
จัมโบ้้อันนี้ครบหมดเลย
ค่ะแล้ว ปิ้งร้อนๆแล้วราดน้ำจิ้มชุบถั่ว
โอ้โห มาเลยค่ะบอกก่อนสินค้าเรานะคะทุกราคาทุกอันนะคะราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
จริงจริงจริง เรียนเลือกกินถั่วจากร้านถั่วเทพอร่อยขั้นเทพค่ะเม็ดบัวของเขานี่เป็นระดับขึ้นรถขึ้นเครื่องบินนะเม็ดบัวเขาไม่ธรรมดานี่นี่นี่
การบินไทยค่ะ อะไรเด็ดอีกครับคุณน้องเล่าสิอะไรเด็ดอีกนอกจากเม็ดบัวแล้ว
อืมงาขี้ม่อนดีต่อกระดูกมากเลยนะจะดูว่าหวานจัดหรือเปล่า
อุ้ย อร่อยไหมเลิศไหมอ่าลองดูซิ
อืม
โอ้เลิศไหม
รสมาก
เลิศอร่อยมากเลิศมากเลย
อืม
มาได้เลยนะคะอยากกินถั่วอร่อยหลายๆชนิดนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ยต้องมาร้านถั่วเทพในงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ
ไประยองกันเถอะ
ไปสิคะกับงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ไปเจอกันแน่นอนเลยนะคะวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนนี้นะคะที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะ
เจอกันนะคะชาวระยองฮิ
ราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่น
เหรอ อ๋ออย่าลืมไปชิมนะคะชาวระยองค่ะอาหารต่างถิ่นอร่อยอร่อยยกมาเสิร์ฟจากลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ทุกร้านด้วยค่ะ ไปชิมอาหารกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว สนับสนุนโดย เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly หน้าตาของสำรับอาหารไทยนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าความชำนาญของเชฟเบลเนี่ยเป็นอาหารฝรั่งซะที่เป็นภาพจำล่ะว่างั้นเถอะนะคะแต่ดูหน้าตาอาหารไทยเป็นไงบ้างลูก
ครับผม
ในใจผมรู้สึกแบบอาหารไทยดูแบบพรีเมียมอะ quantity เยอะมากเลยอะ
เอาอย่างนี้หน้าตาพรีเมียมเนี่ยสิ่งที่ทุกคนกลัวคือราคาบอกราคาพี่ก่อนว่าสำรับเนี้ยกี่พันบาท
ทั้งหมดนี้ไม่ถึงสองใบเทาครับผม
ไม่ถึงสองใบเทาอ่ะงั้นคุยกันได้เลยเอางั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะลูกชู้
ครับ <laughs>
เริ่มจากอะไรดีอะครับ
หอยก่อนก็ได้ครับเรียกน้ำย่อยหอยเชลล์นี่จะเป็นหอยเชลล์โฮตาเตะจากญี่ปุ่นนะน้ำซอสนี่เราได้แรงบันดาลใจมาจากตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เราเปลี่ยน
ข้าว
base จากมะนาวเป็นส้มเขียวหวานครับผม
โอ้ค่ะ
แล้วด้านบนจะมีน้ำมันชีใบเลื่อยอยู่ครับจะมีความอโรมา
หน้าตาอ่อนๆแบบแซ่บนะ
ผมกินไปแล้วก็รู้สึกแบบอาจจะหวานหน่อยอาจจะให้กินไปก็แบบอุ้ยแอบเผ็ดๆอ่ะอุ้ย
ฮะ แซ่บเลย เผ็ดครับผม
เรามีข้าวแล้วเรามาต่อที่แกงดีกว่าค่ะ
รู้สึกดี
ตัวแกงครับจะเป็นแกงเผ็ดเป็ดกงฟรีนะครับใช้ไขมันเป็ดในการซูวีเป็ดให้สุกด้านในจะชุ่มฉ่ำและด้านนอกจะเป็นหนังกรอบอยู่ตอนผัดพริกแกงเราผสมมันบดเข้าไปเราจะได้มีความเข้มข้นความนัวของตัวพริกแกงจะเสิร์ฟคู่กับมะเขือเทศราชินีแล้วก็สับปะรดภูแลของจังหวัดเชียงรายครับผม
กรอบ ทำไมมัน กลิ่นมันเป็นฝรั่งมากเลยอะความกงฟรีเขาหรือเปล่าหรือความหอมของเป็ดไม่รู้อะ
เอ่อเราใช้น้ำที่ตุ๋นเป็ดเนี่ยครับผสมลงไปตอนผัดพริกแกงด้วย
ขายได้ไงเพราะพี่เรียนพี่ก็อยู่ออสเตรเลียสิบสองปีอะ
ครับผม
พี่แบบยังจำได้แบบทำยังไงอะไรเงี้ย
ก็ตอนกลับมาก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับร้านอาหารไทยด้วยก็ก็เก็บประสบการณ์มาด้วย
อ๋อมาถึงตัวนี้
ครับจะเป็นเนื้อย่างยำแม่ชีครับผมตัวเนื้อย่างนี่จะเป็นตัวเนื้อสะโพกจะมีความเนื้อแดงสูงแล้วก็เราเสิร์ฟคู่กับตัวยำผักชีเราใช้ผักชีสามชนิดจะเป็นผักชีลาวผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทยครับ
โอ้ย อืม อือ
อันแรกคือผมรู้สึกแบบอุ้ยหอมครับตอนที่สองคือแบบอันนี้แบบกินไม่ยากครับตอนแรกผมนึกว่าแบบ
จะเหนียว
โอ้มันจะยากนะมันจะเหนียวอะไรมันกินยากกินไม่ยากเลยนะครับ
ครับผมเพ
เลยดีมากเลย
โอ้โห
ราะเป็น เนื้อของวากิวของออสเตรเลียครับก็เลย
อืม
อืม
จะไม่มีความเหนียวเท่าไหร่
ชอบผักนี้มากเลยผักนี้แบบหอมแล้วก็กรอบๆอ่ะตอนกินไป
ครับ
อร่อย
มาถึงตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นตำถาดไก่เบลเล่ครับจุดเด่นอยู่ที่ตัวไก่ครับจะเป็นไก่ซูวีแล้วก็จะมีความชุ่มฉ่ำด้านในแล้วด้านนอกเราจะทอดเป็นหนังกรอบครับผมทานคู่กับตัวเครื่องเคียงของตำถาดครับแล้วก็มีเห็ดเข็มทองทอดครับแล้วก็โรยด้วยผงลาบครับผม
โอ้โหเส้นเขาไม่ได้สไลด์บาง
ครับผม
เส้นเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมยังไงไม่รู้อะแต่ว่าอืมมันยิ่งทำให้กรอบมากเลย
ครับ พอดีเราใช้ตัวสไลด์ของเราเองจะมีเส้นความแข็งแต่ไม่เหมือนกับตัวที่เป็นเส้นสับครับบางคนก็คิดว่าส้มตำอ่ะเราสามารถหากินที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้ามาที่มานา
อืม
รายละเอียดต่างๆนี่เราใส่ใจเป็นพิเศษนะครับผม
อืม
อุ้ยแต่ไก่เต้นบัลเล่ต์เลยอร่อยมากเลยนะ
นุ่ม
<laughs> ขอบคุณ
ผมรู้สึก
เนาะ
มากครับ
แบบอร่อยกว่าแบบไก่ที่ผมกินมาเพราะแบบหอมมาตอนผมกินไปหอมแล้วว่าข้างนอกมันเป็นกรอบๆหน่อยครับ
ข้าวเหนียวนี่ใช้ของพันธุ์อะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ข้าวเหนียวนี่ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูของเชียงรายครับผม
อืมกุ้งยักษ์ทอดสามเกลอนี่ใช้วิธีทอดเหรอฮะ
ใช่ครับจานนี้เป็นกุ้งจากสุราษฎร์ครับผมเป็นกุ้งแม่น้ำครับประมาณสองตัวโลตัวซอสจะเป็นตัวซอสสามเกลอครับนำสามเกลอมาผัดกับตัวน้ำมันพริกเผาครับมีความหอมของน้ำมันพริกเผาอยู่
ค่ะ
ตัวกุ้งนี่เราไปทอดก่อนครับเพื่อจะได้มีกลิ่นตัวเปลือกที่มันโดนความร้อนพอเราผ่าออกมาแล้วเราจะทำการไปย่างอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะมีกลิ่นสโมกของตัวย่างครับผม
รู้สึกแบบเด้งๆอ่ะรู้สึกตอนตอนกินกุ้งไปใช่ไหมรู้สึกแบบอุ้ย เด้งๆอะครับแล้วก็ชอบเพราะแบบเออที่พี่บอกมีแบบกินแบบ smoky smoky อืม
ครับผม
หวานมากอร่อย
เด้งดีมาก
ตัวกุ้งอยู่
มาก ตัวใหญ่มากด้วยค่ะบอกเลยมาที่มานานี่เซตนี้นะคะสำหรับไทยตรงหน้าเราเนี่ยราคาก็คือไม่เกินสองใบเทาซึ่งคุณจะได้แบบเมนูที่ดูพรีเมียมอลังการขนาดนี้เลยเอาบอกพิกัดร้านกันหน่อยค่ะคนอยากมาทานแล้ว
ครับ Mana Garden นะครับอยู่เลียบคลองทวีวัฒนานะครับติดกับมหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สอง หนึ่ง ห้า สอง หก ครับผมเอ่อเวลาเปิดปิดนะครับก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับปิดเวลาสี่ทุ่มนะครับผมไม่มีวันหยุดครับผม
มันน่ากินตรงนี้ไม่มีวันหยุดมาทานได้ว่างวันไหนหยุดวันไหนมาทานได้เลยนะคะแล้วก็รองรับได้โอ้โหกี่โต๊ะฮะ
หลายร้อยเลยครับผม
เป็นร้อยโต๊ะนะมีทั้งห้องข้างในห้องข้างนอกแล้วบรรยากาศดีมากอยู่ติดริมคลอง
จริงๆเคี้ยวๆแล้วไม่ร้อนครับฝรั่งกับไทยอ่ะโอ้โหร้านเนี้ย
ครบทุกบรรยากาศ
เราชวนคนที่เรารักมากินน่ะก็ดีนะคุณแม่ดีมากเลย
อุ้ยถ้านึกถึงคนที่เรารักและแม่ก็มีของดีๆที่จะมอบให้คนที่เรารักได้ นั่นก็คือ เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly ค่ะ สามารถมอบแทนความห่วงใยความรักได้เลย เพราะว่านี่คือนมผึ้งที่ดีมีประโยชน์นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ทานแค่วันละ หนึ่ง แคปซูลเท่านั้น คุณภาพเต็มเม็ด ถ้าอยากรู้ว่านมผึ้งดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร หรือว่าสนใจโปรโมชั่นนะคะจำชื่อนี้ไว้ให้ดีเลย เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly และติดตามรายละเอียดด้านนี้ได้เลยค่ะ ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว สนับสนุนโดยไอคอนสยาม ชนกันหน่อย ตอนนี้เราสองคนนะคะ ยังอยู่ที่ Mana Garden Cafe and Restaurant ค่ะ และที่อยู่ในมือช่วงนี้เป็นช่วงหวานหวานของคุณแม่นะ กาแฟเกาลัด
อืมของผมอะครับน้ำตาลโตนดสมูทตี้ครับ
อุ้ยลูกของแม่เนี่ยรสชาติเป็นแบบคาราเมลนะ แล้วก็หอมกลิ่นเกาลัดมากเลย อืม
อืมของผมอะผมชอบกินมากเลยเพราะแบบไม่หวานมากอะแล้วก็ผมชอบกินแผ่นเดินข้างล่างอะจริงๆเขาอะมันแบบดื่มด้วยแล้วก็กินอันนี้ด้วยแบบอุ้ยชิวชิวชิว
มันมีแบบไอ้นั่นใช่ไหม
เออ
จะบอกว่าหวานน้อยนะคะ และที่สำคัญมันไม่เลี่ยน อืม
กินไปแล้วก็แบบ fresh มากอะเพราะว่าข้างนอกแบบ ร้อนๆหน่อยอะไรเงี้ย
ต้องเผื่อไว้นะ ไม่ใช่เผื่อใจ เราต้องเผื่อท้องไว้สำหรับของหวาน คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นชิฟฟ่อนเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อน แล้วมะพร้าวอ่อนเนี่ยนะ ใช้เป็นแบบน้ำมะพร้าวอ่อนจากบ้านแพ้วของพื้นถิ่นแถวนี้เลยนะ
อืมกินแล้วก็อันนี้เป็น วานิลาชิฟฟ่อนเค้กนะครับก็โรยชีสข้างบน
เหมาะกับลูกมากเลยมีชีสด้วย
ขอชีสขอชีส
อืม ชอบอ่ะที่เนี่ยไม่หวานเวอร์อ่ะ กินได้เรื่อยๆ เติมได้เรื่อยๆเลยอ่ะ
อันนี้แบบ spongy มากเลยใช่ไหมอันที่ sponge ก็แบบหวานๆหน่อยแล้วก็มีครีมที่เขาอย่างเงี้ยมันออกแบบเค็มๆนิดนึงแล้วก็ลินชีสอะกำลังดีมากเลย
นี่แม่จะบอกว่าเป็นชิฟฟ่อนที่ไม่คาวไข่อ่ะ ชอบความที่หวานไม่แบบหวานเวอร์อ่ะ อุ้ย กินอย่างนี้แล้วคิดถึงคนนี้มากเลยอ่ะ อืม เธอ แต่งล้างแต่งล้างไม่เคยจบอยากจะคุยซิว่าทำไมมันสามารถทำหน้าของเราให้มันแบบแต่งล้างแต่งล้างได้ตลอด
อย่างเราเนี่ยแสดงอารมณ์กันเยอะใบหน้าเราเนี่ยใช้อารมณ์มากริ้วรอยก็เกิดขึ้นได้ง่ายปุ๋ยเนี่ยวันนี้อายุล่อเข้าไปหกสิบสองปีแล้วและฉันบอกเลยว่าดิฉันดูแลผิวหน้าด้วยเซรั่มที่ชื่อไตรจีน่ากระปุกสีแดงตัวนี้มาทั้งหมดสิบหกปีแล้วมีการปรับเปลี่ยนสูตรเป็นไตรจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะโดยเฉพาะคือไฟดีเมทิคอร่าเจ้าตัวนี้จะไปช่วยเสริมคือคืนความชุ่มชื้นและช่วยลดเลือนริ้วรอยทั้งแนวตั้งและแนวนอนแนวตั้งก็คือเส้นวางคิ้วร่องน้ำหมากจีบปากจีบตาเส้นแนวนอนก็คือเส้นหน้าผากตีนกาหางตาใครที่บอกว่าใบหน้ามีปัญหาและตกแต่งได้ใช้เมคองเมคอัพสามารถใช้ความว่าสวยจากการแต่งกับสวยแบบหน้าที่ไม่มีเครื่องสำอางแต่งๆคุณจะภูมิใจอันไหนมากกว่ากันมาดูเลยค่ะขอน้ำค่ะ อืม
เอาอีกแล้วลบอีกแล้วคุณจะวักขึ้นหรือจะให้ฉันกดลงขอวักขึ้นนะฮะจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าพี่ปุ๋ยเนี่ยจริงๆเขาเรียกฉันว่าพี่นะแต่เขาเป็นรุ่นพี่ดิฉันห้าปีแล้วเขาคือคนที่บุกเบิกไตรลาจีน่าเมื่อสิบหกปีที่แล้วค่ะ
โอเค วักเลยค่ะ ค่ะ แล้วล้างแบบนี้ค่ะพี่ท็อปขาไม่
ถูแรงอ่ะ
ล้างมาเป็นสิบปีแล้วในเดี๋ยวดูนะคะว่าใบหน้าเป็น
สิบกว่าปีนี่เคยนิ้วแทงเข้าไปในตาไหมฮะตอนถูอ่ะ
อืมเอาให้มันกระจัดกระจายเลยค่ะมาค่ะ
โหเขาล้างแบบ ล้างจริงจังมากเลยอ่ะ
ให้เห็นกันไปเลยค่ะใครที่อยู่ในนี้ก็ดูกันเลยนะคะของจริงอยู่ที่นี่แล้วนะคะคุณค่ะอ่ะเห็นไหมคะปุ๋ยกล้าล้างหน้าโชว์เนี่ยมาเป็นสิบสิบปีผลลัพธ์ตอนนี้อยู่ที่ใบหน้าของปุ๋ยวันนี้โดยเฉพาะโปรที่เอามาวันนี้นะคะรับรองได้เลยว่าเด็ดจริงๆและดีจริงๆโดยเฉพาะตัวแถมเนี่ยเป๊ะปังสำหรับเฉพาะลิ้นติดโปรเท่านั้นเองค่ะคุณขาพร้อมแล้วหยิบโทรศัพท์แล้วกดหมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ add ไลน์ก็ได้ค่ะที่ไทเรจิน่าแบนสองร้อยสิทธิ์สองร้อยสายคุณจะได้รับแบบนี้หนึ่งกระปุกใหญ่ แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่โอ้สองกระปุกใหญ่แล้วยังไม่พอค่ะให้สองพกพาไปอีกนะเจอพี่ท็อปเนี่ยมันเกือบแบบให้ธรรมดาไม่ได้นะเอานี้ไปเลยค่ะนะบอดี้โลชั่นกันแดดตัวใหม่ล่าสุดกลิ่นหอมและก็ติดทนนานแถมยังปกป้องผิวของเราไม่ได้ดูแลแค่ผิวหน้าต้องดูแลผิวกายด้วยนะคะทั้งหมดห้าชิ้นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะราคาเต็มคือ
โอ้โห
หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทคุณจ่ายในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโดยเฉพาะโลชั่นน้ำหอมกันแดดตัวนี้นะคะปกติราคาหนึ่งหลอดแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่วันนี้คุณขาตัวนี้แถมให้ฟรีนะคะราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเดี๋ยวจะหาว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นคนสตรอเบอรี่ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งเมื่อสิบปีที่แล้วที่แม่ค้าตลาดโชคชัยสี่เรียกดิฉันว่าอีกระเทยเฒ่าตอนนั้นขอบอกเลยว่าเดินไปไหนก็อายเขา
โอ
อยากจะร้อง้ไห้ทุกวินาทีพี่ท็อปไม่ใช่แค่ปุ๋ยคนเดียวไปกองเราเจอคนนี้อากงคนนี้ขอบอกโอ้โหหน้ายับไม่ใช่ใครพี่หมูดีหลกทองวัฒนาของดิฉันตอนนั้นเขาเล่นได้แค่บทอากงกับคุณปู่ปัจจุบันนี้ย้อนกลับมาในวัยหกสิบแปดปีได้เล่นบทอาอาหมูสมชื่อหกสิบแปดปีแล้วได้หน้าแบบนั้นคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองคุณค่ะอย่ามัวรอช้ากดเลยค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลย
นี่
add ไลน์เทเลเจน่าแบนนะคะตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วลูก กดเลยค่ะห้าชิ้นแบบนี้นะคะราคาเต็มคือหมื่นกว่าบาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสองกระปุกใหญ่สองกระปุกพกพาและบอดี้โลชั่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรับไปเลยค่ะจัดส่งฟรีรูดบัตรเครดิตได้ของถึงมือแล้วค่อยจ่ายเงินกดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ลูกเห็นไหมคาเฟ่ของเขาเป็นแบบเก๋ๆนะเป็นสไตล์โค้งเป็นแบบ colonial อย่างนี้
ฝรั่งมากนะ
ใช่เอาคุณผู้ชมแวะกันมาดูด้วยตัวเองเลยนะคะมองไปข้างนอกเห็นเป็นบรรยากาศสวนสบายตา Mana Garden Cafe and Restaurant ค่ะอยู่เลียบคลองทวีวัฒนาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะโทรศัพท์มาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สอง หนึ่ง ห้า สอง หก ค่ะแม่กินต่อนะ ลูกปิดรายการเลย
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับในรายการลิ้นติดโปรโกติดดาวครับอ่ะชนแก้ว
อืมไปไปเอา ชนแก้วเอาเค้กลูกมาให้แม่ชิมด้วย
อืมอืม
มานะมานะ Mana Garden